ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยน้ำหนักไม่เกินครับพอดีพอดีตำรวจทางหลวง บอกไม่จับทำตามหน้าที่ครับมา เฮ้ยระวังระวังระวัง ระวัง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  ระวังโอ้ยขวดกันเด่นมาชาดชาดโอ้โห แลกแข้งคนละทีปัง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  ปังไม่ปังโอ้โห มาต้องดูครับอะไรจะเกิดย่อมเกิดนะครับหมอพจน์ขยับหมอพจน์ขยับขยับเข็มแล้วมาพลแป้เตรียมหน่วยกู้ภัยสว่างหน่วยกู้ภัยบุญช่วยเหลือหน่วยกู้ภัยหลักเกาะอยู่ที่ไหนครับโอ้โหมาด่วนครับมา เตะขวาสูงโอ้โห มาเตะขวาสูงครับ ต้องดูครับโอ้ยพยัคฆ์ดำปังเข้าไปเตะก็เตะกระสอบมาปล่อยให้ทำก่อนครับ มา โอ้โหเพชรยางดำลูกปากแดงนี่หลอกให้ทำก่อนหรือเปล่ามาให้มันเหนื่อยหรือเปล่า ดูนมก็เพิ่มก็เพิ่มครับเหมือนกับผู้หญิงครับมาแล้วเสื้อยกทรงไม่ใส่ซะด้วยดูนมก็เพิ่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 มฝ่ายแดงนี่โอ้โหทีบมา โอ้โหวิ่งไปชนเข่าครับมาวิ่งไปชนเข่าของพยัคฆ์ดำมาพยัคฆ์ดำไปขวาโอ้โห เริ่มตั้งตัวได้แล้วครับมาเริ่มตั้งตัวแล้วครับเพชรยางดำเพชรยางดำเอ้าเปลี่ยนเสิร์ฟ มาเปลี่ยนเสิร์ฟเอ้าจะเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่าเอ้ามาจะเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับเอ้าครับแปลงร่าง โอ้แปลงร่างครับโอ้มันลึกคึกขุยแม่หายใจขุยขี้มอดลงหัวครับมาแปลงร่างครับวัดศอกปักษาแหวกลังโอ้โห มาเป็นระยะมามีมัดขว้างมัดสวิงมามัดโอ้โหมัดมามัดบวกโอ้โห มากระโจนศอกมาจากแหลมศอกเอาช่อโอ้โห ป้าลุงน้อเอาใหญ่โอ้โห ประจับประคุณครับมาทุเรียนมือนุ่นแหลมหินโอ้โห ดูครับแทงเขายัดไส้ไปทิ้งเขาซ้าย มา เพชรยางดำเริ่มตั้งตัวได้ครับเพชรยางดำครับมาสวมหมวกกันน็อกเดินเข้าไปหาครับเห็นว่าพยัคฆ์ดำนี่อาปากใหญ่เท่าเวทีครับอาปากใหญ่เท่าเวทีเซ่มาเอา มา ต้องดูครับพยัคฆ์ดำโอ้โหเตะโดนหัวนมครับโอ้โห จักกะจี้หัวใจครับมาเตะโดนหัวนมหัวนมซ้ายย้ายไปอยู่หัวนมขวาหัวนมขวาย้ายไปอยู่หัวนมซ้ายมา โอ้ยต้องมาดูครับเพชรโอ้ยพยัคฆ์ดำมาพยัคฆ์ดำหัวสั่นหัวงอกแงกเอ้ามาดักศอกมาดักด้วยศอกขวามาถางป่าครับศอกขวาครับมา มาดึงเข้าไปหาครับมาแบบรถไถครับมาแบบรถไถครับรถไถของมนตรีพูลเกษมครับเลขาบัญชาพูลเกษมครับมาคนสุดยอดหนองสโหนครับโอ้ยไถแบบรถไถครับโอ้โห